มาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติเกาหลีใต้กันสักหน่อยนะครับผมหลังจากที่ได้ลงสนามประเดิมอุ่นเครื่องไปเกมแรกนะครับผมเอาชนะทีมชาติโบลิเวียไปได้เนี่ย2-0นะครับเกาหลีใต้เนี่ยได้ประตูขึ้นนำจากฟรีคิกสุดสวยของกัปตันทีมซนฮึงมินคนดีคนเดิมนั่นเองนะครับผมที่เรียกได้ว่าปั่นเสียบสามเหลี่ยมชนิดที่ผู้รักษาประตูของโบลิเวียเนี่ยหมดสิทธิ์แน่นอนนะครับผมต่อให้พุ่งเร็วขนาดไหนก็ไม่ทันนะครับผมก็เป็นประตูขึ้นนำ1-0นะครับประตู 2-0 ของเกาหลีใต้นะครับผมมาจากโชยูซองนั่นเองศูนย์หน้าหมายเลข9คนดีคนเดิมนะครับผมที่ คัมแบ็กกลับมาสู่ทีมชาติได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับผมหลังจากที่บาดเจ็บยาวไปกว่าปีครึ่งเลยนะครับผมซึ่งลงสนามในเกมนี้เป็นตัวสำรองแล้วก็ทำประตูได้อีกด้วยนะครับก็จบเกมเกาหลีใต้ชนะไป 2-0 นะครับโดยเกมต่อไปของทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยจะอุ่นเครื่องอีกครั้งกับทีมชาติกาหน้านะครับในวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับ